ปลาดุกผัดใบโหระพาเมนูเบิ้ลข้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันมาก วิธีการทอดปลาดุกยังไงให้ไม่ติดกระทะ เราจะใช้ปลาดุก 500 กรัมนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ จากนั้นปุ้ยจะโรยเกลือป่นลงไปในน้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำปลาดุกลงไปทอดเลยนะคะ ใครจะใส่แป้งก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ปุ้ยไม่อยากกินแป้งค่ะ ปุ้ยอยากกินแบบทอดธรรมดาอย่างนี้นะคะ ปุ้ยทอดด้วยไฟกลางนะคะ ทอดจนกว่าเขาจะสุกเสมอกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้านนะคะ เราก็จะได้ปลาดุกกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะพักปลาไว้ก่อนนะคะนำพริกกับกระเทียมมาตำเลยค่ะ พริกเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็นำพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ้ยจะเติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชิมรสตามที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ผัดให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อปลาเลยนะคะ จากนั้นเติมใบโหระพาลงไปค่ะ ผัดต่อไปให้ใบโหระพาสลดก็คือใช้ได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆ เตรียมข้าวสวยร้อนๆรอไว้ได้เลย ใครที่ชอบกินปลาดุกต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยนะคะ มันอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ